สวัสดีครับ พันธกิจหมายถึงการนำข่าวประเสริฐไปสู่ผู้คนมากมายในประเทศไทยตามต่างจังหวัดทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดและในต่างประเทศด้วยครับ และเลี้ยงดูผู้ที่เชื่อให้เกิดผลเป็นสาวกของพระเยซู
พันธกิจ คือการทำงานของพระเจ้าให้สำเร็จนะคะ เช่น การอธิษฐานเผื่อผู้รับใช้นะคะ การสนับสนุนพันธกิจนะคะ ทั้งเรื่องสิบลดการถวายนะคะ แล้วก็การอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน การหนุนใจกันนะคะ การประกาศข่าวประเสริฐค่ะ เพื่อให้พันธกิจของพระเจ้าสำเร็จ ขอบคุณค่ะ
พันธกิจเหรอคะ คือการสำแดงความรักของพระเยซูผ่านพันธกิจต่างๆค่ะ
งานพันธกิจของพระเจ้าคืองานรับใช้ และถวายทรัพย์ให้กับคริสตจักรของพระองค์เพื่อจะนำไปประกาศข่าวประเสริฐ เรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ ให้ได้รับความรอด ข่าวประเสริฐ เป็นพันธกิจที่ยิ่งใหญ่ อาเมน
พันธกิจนึกถึงศูนย์พัฒนาเด็กไร้พ่อแม่ ซึ่งเขาต้องการความช่วยเหลืออาหารเครื่องนุ่งห่มและการศึกษา และการดูแลเหมือนลูก ขอพระเจ้าเมตตา
สวัสดีค่ะ พันธกิจคือการออกไปหนุนใจเพื่อนเพื่อนบ้านออกไปหนุนใจในกลุ่มเซลล์ซึ่งกันและกันเพื่อเข้ามาร่วมสามัคคีธรรมในคริสตจักร ขอบคุณค่ะ
พันธกิจหมายถึงการประกาศข่าวประเสริฐ หรือการทำงานต่างๆของพระเจ้าให้สำเร็จลุล่วงเป้าหมาย การอธิษฐานเผื่อ ผู้รับใช้ของพระเจ้า การอธิษฐานเผื่อการงานพันธกิจของพระเจ้าให้สำเร็จลุล่วงค่ะ หรือการสนับสนุนผู้รับใช้ของพระเจ้า การดูแลลูกแกะและการถวายทรัพย์ก็เป็นพันธกิจอย่างหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ ได้กล่าวไว้ว่า เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้ นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค สำหรับตัวข้าพเจ้าเองคิดว่าเป็นทั้งคำสั่งและเป็นทั้งพระสัญญาที่พระองค์ทรงให้ไว้กับเราทุกคนนะคะ
พอนึกถึงพันธกิจ ทุกปีที่เคยไปนะคะไปประกาศข่าวประเสริฐกับพี่น้องของเราที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ไปประกาศกับเขา ทุกคนเขาก็ รับฟังค่ะ ก็ได้ไปอธิษฐานเผื่อเขาบางคนเขาก็มีปัญหาในชีวิตของเขาแล้วก็พวกเราที่ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันเนี่ยก็ไปอธิษฐานเผื่อเขาค่ะ แล้วก็ เขาก็ดีใจที่เราไป
ที่เราไปประกาศ ที่เราไปเยี่ยมเยียนพี่น้องก็เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันแต่ว่าไงเราก็ ตื่นเต้นใช่ไหมที่เราไปประกาศกับพี่น้องต่างต่างจังหวัดต่างถิ่นอย่างเงี้ย เขาพี่น้องเขาก็มาหาเราเดี๋ยวเราเราเรามา เจอเข้ามาแล้วก็มามาประกาศ กินข้าวกินอะไรกัน ก็ขอบคุณพระเจ้าอบอุ่นดี ก็พี่น้องก็ เชื่อ
ครับเราก็อยากให้คนในชุมชนญาติพี่น้องเรา คนไทยอะไรนี้ครับก็อยากให้มารู้จักพระเจ้าเพราะว่า พระเจ้าไม่ปรารถนาให้คนพินาศเลยครับก็อยากให้ทุกคนที่กลับใจใหม่แล้วก็คืนดีกับพระเจ้า
อยู่
และบางครั้งให้ออกไปประกาศแล้วก็อธิษฐานเผื่อ แนวหน้าที่จะ ทำภารกิจเราเต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณของพระเจ้าแล้วก็มีการเจิมมีการทรงสถิตของพระเจ้าครับงานของพระเจ้า จะ ก้าวหน้าแล้วก็ทั้งเจ็ดสิบล้านคนที่พระเจ้าขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับงานพันธกิจเราสามารถประกาศได้ทุกที่ค่ะไม่ว่าเราไม่ว่าเราจะทำงานเราก็สามารถประกาศได้เพราะบางทีเด็กๆมาแล้วก็สามารถให้ให้สมุดให้หนังสือที่เรามีที่เราเตรียมไว้แล้วเราสามารถให้เขาได้ค่ะเขาก็สนใจก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะเด็กๆเขาจะเขาจะสนใจและเขาจะชอบ เวลาเราประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเขาจะเขาจะสนใจเป็นพิเศษค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าที่สามารถประกาศได้ทุก ทุกรุ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ได้ร่วมรับใช้ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ออกไปหนองยะไซตั้งแต่สมัยอาจารย์เออยู่แล้วตั้งแต่สมัยรุ่นบุกเบิกแล้วต่อมาก็มีโอกาสได้ไปร่วมรับใช้กับอาจารย์อ้อม อาจารย์อ้อมแล้วก็คุณออดี้ เราได้ออกไป ทำพันธกิจที่หนองยะไซ ทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งก็เป็นเป็นพันธกิจหรือเป็นภารกิจที่ มีความสุขมากที่ได้ออกไปประกาศงานของพระเจ้าแล้วก็ขยายงานของพระเจ้าตามเป้าหมายของโบสถ์เราที่สร้างสาวกใช่ไหมคะแล้วก็นำคนมาเชื่อพระเจ้า